สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai Germany นะคะ มุมตรงนี้ก็เป็นมุมเดิมของเราอีกแล้วนะ ข้างนอกนี่อากาศหนาวมากเลย ใครจะมาเที่ยวเยอรมัน หรือมาเที่ยวยุโรปช่วงนี้คุณต้อง เรียกว่าเอาเสื้อกันหนาวมาด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยขนาดเราอยู่ที่นี่มา10กว่าปีแล้วนะ คือยังทนสภาพอากาศ คือยังปรับตัวไม่ค่อยได้ และบางคนจะไม่สบายช่วงนี้ เพราะฉะนั้น ต้อง เตรียมยาเตรียมเสื้อกันหนาว หรือเตรียมความพร้อมมาให้ดีๆนะ ใครที่ ยังไม่เคยมาหรือครั้งแรกที่แฟนคุณเชิญมาเนี่ย คุณต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย นะคะ ไม่อย่างนั้น <laughs> คุณอาจจะเรียกว่าอุปสรรคก็คือความหนาวยังไปไม่ถึงอันอื่นเนาะ อันนี้ก็อยากจะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ วันนี้มานั่งตรงนี้เพื่อ วันนี้มีเรื่องราวที่อยากจะมาเรียกว่าเตือนภัยผู้หญิง ไทยเมียฝรั่งทั้งหลายที่อยู่ใน ต่างประเทศอุ้ยเราเองด้วยหรือเปล่าแต่ของเราเรื่องนี้ไม่เคยมีเกิดขึ้น ในบรรดาเพื่อนฝูงของเรานะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ เตือนภัยผู้หญิงไทยกับผู้หญิงไทยด้วยกัน มันยังไงวะปุ๊กกี้ คือมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะ คือช่วยคนอื่นจน เอาช่วยไปช่วยมาเสียผัวตัวเองว่าอย่างนั้น แทนที่เขาจะนึกถึงบุญคุณที่ไหนได้ มันเนรคุณไม่พอ มันแย่งผัวไปด้วย เอ้า มีจริงๆด้วยเหรอปุ๊กกี้ มันเป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขามาแชร์ไว้ มันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ยังคาราคาซังกันอยู่ คือไอ้ผัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกไปจากบ้าน แล้วผัวตัวเองก็มีลูกด้วยกันด้วยโอ้ย เข้าตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะ คือมีลูกด้วยกันด้วย มีลูกครึ่ง แต่ไอ้ผัวนี่ก็ จะว่าแต่ผู้หญิง คนเดียวก็ไม่ใช่นะ ไอ้ผัวเราเนี่ยมันก็ต้องด้วยนะ อันนี้พูดถึงผัวผู้หญิงคนนั้น แต่คือใช้สรรพนามให้มันรู้สึกแบบ อย่าไปไว้ใจ คือผู้หญิงคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปซื้อของกับสามีแล้วก็ลูกด้วย นะ พอไปซื้อของเสร็จแล้วก็เก็บเอาของเนี่ยก็ใส่รถสับเสร็จเรียบร้อย แล้วไอ้สามีเนี่ยก็ดันไปลืมของซื้อไม่ครบ แล้วก็ไปซื้อของ ไอ้เธอก็นั่งรอที่รถเหลือบไปเห็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งร้องไห้ เสียงดัง น่าจะรู้แล้วมันไม่ธรรมดาหรอกผู้หญิงไทยเขาไม่มายืนร้องไห้อับอายขายขี้หน้า ผู้หญิงไทยเนี่ยเขาแบบขี้อาย เพราะฉะนั้นด่านแรกเนี่ยก็น่าจะรู้แหละ แต่ก็ด้วยความสงสารผู้หญิงไทยด้วยกัน เดินไปหาเขาไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น อยากจะช่วย สุดท้ายเขาก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจกับ คือหวังดีอยากจะไปช่วยเขาก็เดินไปถามเขาเขาก็บอกว่าสามีเขาไม่เข้าใจนู่นนี่นั่น โมโห งอนสามีแล้วสามีก็ลงโทษให้เธอยืนข้างๆรถไม่ให้เข้าไปนั่งในรถ เพราะว่าเคยมีวีรกรรมแบบเข้าไปนั่งในรถแล้วก็ แบบวุ่นวายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยืนแหกปากร้องไห้ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยสงสารก็เลยอยากจะช่วย ก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดเธอเพิ่งมาอยู่ใหม่ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่ แล้วมันก็คงไม่เข้าใจอะไรหรอก เพิ่งมาอยู่ใหม่ แล้วก็สามีก็ชอบตะคอกชอบ โวยวายหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าอาจจะพูดไม่เข้าใจ คนไทยก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้ามีเวลานะก็เชิญมาทานอาหารที่บ้าน อยากจะให้สามีตัวเองเนี่ยไปคุยกับสามี ผู้หญิงไทยคนที่สองให้ปรับความเข้าใจกัน ก็เลยเกิดเป็นความสนิทสนมอยากช่วยเขาก็สนิทสนมเชิญมากินข้าวที่บ้าน เชิญไปเชิญมาเชิญมาเชิญไปเอ้า ไปมีอะไรกับสามีตัวเองอ้าว เป็นยังไงล่ะ อันนี้นะมีผู้หญิงไทย บางคนที่โดนแบบนี้นะ แต่สำหรับพวกเราที่อยู่แถวนี้เราไม่เคยเจอแบบนี้นะ แต่กำลังจะมาเตือนคนอื่นๆที่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ช่วยมันแล้วไม่รู้ว่าเราจะ เกิดทุกข์พอช่วยเขาปุ๊บ ผัวเราก็ดันไปมีอะไรกับเขา ไอ้เราคนไทยเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าไปคุยกับสามี คนไทยคนนั้นนะ เขากลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะถูกไล่ออก จะถูกส่งกลับประเทศเพราะเขาเพิ่งมาเยอรมันเนี่ยถ้าไม่ถึง3 ปีเนี่ย ก็สามารถไล่ได้ แล้วก็อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าเกิด ผู้หญิงคนนี้ถูกไล่ออกแล้วสามีก็จะโกรธ เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าผู้หญิงมันเลวขนาดนั้นนะก็ไปบอกสามีให้มันไล่มันกลับไปเถอะ เพราะอะไร เพราะถ้าสามีเรามันอยากจะ ไปประคบประหงมอยากจะไปแต่งงานใหม่กับมันน่ะเหรอ ก็ไล่มันไปด้วยเลย ไล่มันไปทั้งคู่ แต่ผู้หญิงคนนี้เขายังไม่ทำอย่างนั้นเขาบอกเขาต้องพึ่งสามีเพราะเขามีลูกน้อย มันมีหลายคนนะในต่างประเทศที่ มีลูกด้วยกันกับชาวต่างชาติแต่สามีตัวเองเนี่ย ก็ไปมีเมียคนไทยอีกคนนึง และอีกคนไทยคนนั้นก็มีผัวคาอยู่ ยังไม่ได้เลิกกัน มันก็วุ่นวายอย่างเงี้ย คือผู้หญิงคนนี้เขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาจะอยากจะอดทนว่าให้ลูกเขาโตก่อน แล้วเขาก็อยากจะออกไปหางานทำแล้วถึงจะมาหย่าให้สับเสร็จเรียบร้อยเราจะบอกว่า ยังไม่ต้องรอหรอกถึงขั้นนั้นหรอก สู้เขา ถ้าเรามาถูกต้องเนี่ยหย่ามันไปเลยหรือไม่ต้องหย่าแต่สู้แยกกันอยู่ก่อน ถ้าเป็นเราเราก็จะไม่อดทนนะ เราจะขอทนายถ้าเราไม่มีงานทำเนี่ยเรามีทนายฟรีนะ ในเมื่อผัวมันไม่ดีเนี่ยมันอยากจะไปช่วยเหลือผู้หญิง คนที่เราอยากจะช่วยเขาแล้วมันก็หักหลังเราทั้งผัวทั้งอีเพื่อนเลวเนี่ย เราต้องหาทนาย เอาให้มันเข็ดไปบอกสามีมัน ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยให้ส่งมันกลับไปเลยประเทศไทยเนี่ยทำนิสัยสันดานแย่ๆแล้วพอผู้หญิงไทยคนนี้ไปคุยกับผู้หญิงไทยเปิดใจด้วยกัน ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าก็ผัวเธอเขาชอบฉันเขารักฉันมาก เขาบอกว่าให้ฉันอดทนหน่อย ถ้าฉันหย่ากับถ้าเขาหย่ากับเธอแล้วเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กับฉัน เลวได้ใจมาก อันเนี้ยบอกเลย ให้ระวัง การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย คือตอนนี้เขาเลย ใครที่อยู่ในต่างประเทศถ้าเกิดคนที่อยู่นานๆเขาจะไม่วุ่นวายชีวิตใครเพราะเขารู้แล้ว ช่วยคนอื่นสุดท้ายเนี่ย คือเรา ไม่รอด ครอบครัวแตกแยก ความทุกข์มาเยือนทั้งๆที่มีลูกด้วยกันแทนที่จะได้ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุข สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรอยู่แบบทุกข์ในใจอ่ะ เนาะอ่ะสุดท้ายก็เช่นเคยนะคะก็อยากจะขออวยพรให้ใครที่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Tschüss.